ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงระบบการเทรด forex ของ FXGreat นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นชื่อระบบนี้ที่ผมทำขึ้นมา ทีเนี้ยเราจะมาพูดถึงกำไรขาดทุน ซึ่งระบบเนี้ยพวกเราได้ทำการดำเนินมาเป็นวีคที่สามแล้ว แล้วอันเนี้ยก็จะมาบอกว่าผลประกอบการกำไรขาดทุนมันเป็นเท่าไหร่ ทีนี้สามวีคก็คือยี่สิบเอ็ดวันแล้ว หลายคนก็พอจะรู้ว่า forex มันเป็นตลาดที่อยู่ค่อนข้างยาก ทีเนี้ยระยะเวลาสักสองเดือน สามเดือนก็จะบอกได้ยาวขึ้นว่า เอ่อ พอร์ตเนี้ยสามารถอยู่ได้ยาวหรือสั้น ทีนี้อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สนับสนุนโดยช่อง DATATOKNOW เป็นช่องความรู้บน YouTube แล้วก็ระบบ FXGreat นะครับ ทีนี้ เอ่อ ในวีคที่สามนะครับ อันนี้จะพูดถึงเรื่อง เอ่อ สัปดาห์ที่สามของการเทรด อันนี้จาก statement พวกเราก็จะสามารถเห็นได้ว่าได้ออกออเดอร์ buy สองอัน แล้ว sell อีกห้าอัน ซึ่ง เอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย เออ โอเค เสียงนั่นแหละ เอ็ม ที ไฟว์ เออ กลับมาเรื่องนี้ ซึ่งพวกเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ออก เจ็ด ออเดอร์นะครับ ซึ่ง สอง ออเดอร์จะเป็น buy อีก ห้า ออเดอร์จะเป็น sell ทีนี้พวกเราจะเห็นว่ามันชน ที พี หก ไม้ ชน stop loss หนึ่ง ไม้นะครับ ทีเนี้ยก็อันเนี้ยก็จะเป็นประวัติว่าเข้าวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็มันปิดเองชน stop loss หรือไม่ก็ ที พี ทีนี้สามารถดูได้ว่า ยี่สิบห้า ก็คือวันนี้ แล้วก็มันปิดเองภายในช่วงเนี้ย อืม แล้วแต่ไม้ แต่มันปิดเองหมดเลยทุกอัน เราแค่ออกออเดอร์และรอเวลาแค่นั้นเอง ทีนี้พวกเราจะมาดูประมวลผล weekly กันนะครับ ก็อย่างที่บอกพวกเราได้ลง เอ ยู อี ยู จี เอ จี เจ จี ยู เอ็น เจ ยู แคท นะครับ ทีเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นคู่เงินที่เล่น ซึ่งสรุปคร่าวๆว่าทั้งหมดพวกเราแพ้แค่หนึ่งไม้เท่านั้นนะครับ สัปดาห์นี้ ซึ่งเสียไป สิบเก้า เหรียญ แล้วเราชนะ หก ไม้ ทีนี้ชนะไป สามร้อย กว่าเหรียญเลยครับ ทีเนี้ยก็จะดูได้ว่าเราแพ้หนึ่ง แล้วก็ทั้งหมดหก ก็เปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับหนึ่งหารเจ็ด ก็คือจำนวนที่ชนะ อ่า ทีนี้เรามาดูต่อก็คือประเภทการปิดว่ามันปิดเองหรือมันต้องปิดด้วยมือทีเนี้ย ระบบเนี่ยใน week ที่สามพวกเรา ได้ มันปิดเองทั้งหมดโดยที่พวกเราไม่ต้องไปยุ่ง อันนี้ก็จะเป็น weekly ที่สามนะครับ นี้มาดูการประมวลผล all time บ้าง ก็ทั้งหมดเลยที่เคยเทรดมาทั้งหมดสามอาทิตย์ ก็ จะมี เอ ยู นะครับสามครั้งทั้งหมด ศูนย์จุดสองหก ล็อต อี เจ สองครั้งนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด อี ยู สามครั้ง ทั้งหมดรวมกัน ศูนย์จุดหนึ่งสอง ล็อต จี เอ สามครั้งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ล็อต จี เจ สอง แล้วก็ จี ยู ตามนี้ เอ็น เจ ยู แคท แล้วก็ ยู แจ ทีเนี้ย มาดูว่า ชนะกับแพ้เป็นเท่าไหร่ ทีเนี้ยแพ้ เราแพ้ทั้งหมด สิบสาม ครั้งครับ แพ้มากกว่าชนะ แต่ว่าดูการแพ้เลยครับ แพ้ไปทั้งหมดตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แต่ว่าเราชนะไปเยอะกว่าเยอะมากเลย ตัวที่บอกว่ามันดีหรือไม่ดี ทีเนี้ยทั้งหมดประวัติทั้ง สามอาทิตย์ที่ผ่านมา จะประกอบกันด้วยหรือจะประกอบไปด้วยการปิดออเดอร์แบบอัตโนมัติ ซึ่งมันชน stop loss และ intervene ปิดเองหนึ่งครั้ง เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของระบบนี้ที่น่าสนใจมากคือไม่ต้องทำอะไรแล้วก็มันปิดเองได้ของมันเอง ทีเนี้ย มี myfxbook มาให้ดูด้วยว่าผลประกอบการเป็นยังไงจริงๆบนนี้ ทีนี้ myfxbook นะครับ อันนี้ก็จะเป็น DATATOKNOW เหมือนกัน มันจะเป็น real นะครับ เป็นดอลลาร์ใช้ Exness Broker ที่น่าเชื่อถือพอสมควรของที่ไทย เอ่อ leverage ประมาณนี้ที่ตั้งไว้แต่ว่าใช้ไม่ถึงใช้นิดเดียว ทีนี้ พวกเราจะเห็นว่าการ gain gain มาทั้งหมด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ absolute gain ก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน เพราะว่าไม่มีการถอนออก หรืออะไรยังไงตอนนี้เพิ่ง เริ่มรันระบบ ไปแค่นั้นเอง ทีนี้พวกเรามาดู ว่า daily เปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน อ่า ทีนี้เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่า ส่วนใหญ่แบงก์จะให้แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเท่ากับ daily สามร้อย กว่าวันได้แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อันเนี้ย daily เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน อ่า ต่างกันเยอะมากนะครับ ทีนี้ drawdown ที่คนชอบพูดถึง แปดจุดสองห้า อ่ะ ก็เริ่มจากการ เอ่อ ใส่เงินเข้าไป สี่หมื่น บาท แล้วตอนนี้ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย กว่าแล้ว ก็ใช้เวลาสาม สามอาทิตย์ในการเอาอันนี้ขึ้นมา ซึ่ง เอ่อ ก็จะเห็นว่า ตามแบบที่เมื่อกี้บอก แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูเองได้ว่ามันมี track track record จริง อ่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบ เอ่อ การระบบการเทรด forex FXGreat ในมุมของกำไรกับขาดทุนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น week ที่สามแล้วที่ทำ คิดว่ามัน work ในระดับหนึ่งแบบค่อนข้าง work ก็เลยจะทำให้เพื่อนๆดู แล้วทีเนี้ยก็จะพยายามทำ ทุก week ออกมาว่า มันจะเป็นยังไง เพื่อนๆจะได้มองเห็นว่า เออ มันไปได้จริง อ่า ครับ ก็ ทีนี้ ก่อนจบก็ เอ่อ จบเลยก็ได้แล้วกัน โอเค เดี๋ยว ไว้รอบรอบต่อไปจะมา คุยกัน week ที่สี่นะครับ ขอบคุณครับ